สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูมันสำปะหลังที่เรา ปลูกทิ้งไว้นะครับ มาดูตามคันร่อง เอ่อคันแรกร่องแรกเนี่ย ได้ไม่เยอะนะครับ ตายไปเยอะ ร่องสองก็ดีขึ้นมาหน่อย ครับ กำลังงามเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย จะต้องมาตัดแต่ง มันสำปะหลังเนี่ยจะต้องมาตัดแต่งกิ่งเหมือนกัน แต่ว่า ยังไม่มีเวลานะครับ เนี่ยร่องที่สองก็สวยนะครับ สวยใช้ได้ มาดูร่องที่สาม ร่องที่สาม ร่องที่สามก็สวยนะครับ ถ้าได้ฝนหลงฤดูมาก็ ก็จะสวยงามเพิ่มขึ้นอีก ก็ปลูกเอาไว้ ทำพันธุ์นะครับ เก็บสายพันธุ์ไว้ ตัวนี้เป็นร่อง เป็นเป็นท้องร่อง ก็ว่าจะปลูกทุเรียนนะครับ บนคันร่องก็ เดี๋ยวลองวิเคราะห์ดูว่า ดูงบประมาณ นะครับ สวยๆนะครับ มันสำปะหลัง มันสำปะหลังสวยๆ เดี๋ยวจะเดินดูร่องนี้หน่อย ร่องนี้จะมีมันที่ขึ้นสูง เหมือนว่า เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ นู้นนะครับไกลๆตรงนู้นสูงๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดูนะครับ ถ้าเกิดกล้องตัดเดี๋ยวเราจะถ่ายเพิ่มใหม่ไปเรื่อยๆ เนี่ย พาชมนะครับผม ก็โอเคสวยนะครับ เก็บไว้ทำท่อนพันธุ์ เผื่อต้องการปลูกนะครับ มันจะไม่ต้องไป หาซื้อยากลำบาก คือถ้าเกิดเรามีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่มีก็ กว่าจะหาได้นะครับ ก็ใช้เวลานาน เดี๋ยวจะพาไปดูดงตรงนู้น สูงสูง มันสำปะหลังสูงสูงว่า ในนั้น ทำไมมันสวยงามจังเลย ดินเป็นดินลูกรังนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ พื้นดินเป็นดินลูกรัง ตรงนี้เหี่ยวๆแล้วไม่รู้ว่าจะยังไงจะรอดหรือไม่ มันเหี่ยวๆบางที่ก็ไม่เหี่ยว นี่อย่างเงี้ยต้องต้องมาตัดออกนะครับ พวกเถาวัลย์เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวมันรัดต้นไม้ ไม่รู้เถาวัลย์อะไรนะครับ มีดอกมีลูกด้วยนี่ ตรงนี้เป็นต้นไม้ที่เราคงไว้เนี่ยฮะ ก็ถ้าเหลือไว้เยอะก็คงจะสวย แต่รถเขาก็เหลือไว้ให้เท่านี้ก็ยังโอเคอยู่ มี พืช ขึ้นมาหลายชนิดนะครับ พืชแปลกๆที่เรา ไม่รู้ ที่มันหลงเหลือรอดมา โอ้ยนี่ครับ เนี่ย ต้นสูงมากเลย ผมอยากดูตรงนี้ว่ามันเป็น ดินชนิดไหนที่มัน อุดมสมบูรณ์ทำให้ต้นสูงสวยขนาดนี้ มีอะไรหรือเปล่าข้างใน เดี๋ยวขออนุญาตนั่งลงนะครับ นั่งลงชม บรรยากาศด้านล่าง เออแต่ดินตรงนี้ ดูจากสภาพดินแล้วเนี่ย ดูจากสภาพดินแล้ว มันจะเป็นลูกรัง ก้อนเล็กๆเป็นลูกรังก้อนเล็กๆนะครับ อ๋อมันเลยโตดี เป็นลูกรังก้อนเล็กๆนี่ครับ ดู โอ้โห มันจะขุด ยังไง แข็งมาก ก็ลำใหญ่นะครับ น่าจะลงหัวแล้ว ตรงนี้น่าจะลงหัวแล้วครับ แต่ยังมองว่า ตอนขุดจะขุดยังไง คงต้องรอฝนดินจะได้ร่วน หรือเปล่า แต่น่าจะมีหัวแล้ว ต้นหนึ่งก็ <coughs> แทงมาสอง สองสาม สองสามสี่ห้า บางต้นก็เนี่ยเป็นกอแตกเป็นกอมาเลย ห้า ห้าลำ ครับตัดทำ ตัด สับบดละเอียดทำเป็น เรียกอะไรอะ ทำอาหารสัตว์ได้เลย ครับ ได้หลายตันอยู่ ข้างๆก็จะ ข้างๆเขาก็ ตรงนี้ลงอ้อยนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นป่าเป็นป่าแบบแบบนู้นเลยนะครับตรงเนี้ยเป็นเป็นป่าแบบนู้นเลย ที่ถัดไร่อ้อยไป แล้วก็เขารื้อออกปีที่แล้ว แล้วก็ปลูกข้าว ปลูกข้าวแล้วก็มาลงอ้อยต่อ เดี๋ยวเรามาสวนกระแสนะครับ ตรงนี้เสียบมันไว้เพื่อคุมคุมดิน เดี๋ยวจะลง